Ayo what's up สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแชมเปี้ยนใหม่ของ LL Wild Rift Assassin's Creed แห่ง L อย่าง Talon นะครับ เป็นตัวละครที่เข้ามาเมื่อเช้าเลยแล้วก็ตื่นสายด้วยเชี่ยคลิปน่าจะออกประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะ ก็เป็นตัวละครที่ไปให้ทาง jungle แล้วก็ mid lane นะครับแสดงว่าตัวต้องเอาเรื่องอยู่ แต่วันนี้เราหยิบมาในตำแหน่งของ jungle ผมไม่แน่ใจว่า skill มันทำอะไรได้มากเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ทำคลิปพิว skill ที่ผมทำประจำด้วยประจำปะวะแต่ว่าตัวละครมันคงไม่เล่นยากมากใช่ไหม
No.
ตัวมันถือว่าฟาร์มเร็วมากเลยนะผมว่า จังหวะ gank ก็น่าจะเดือดอยู่ในการพุ่งทิ่มพุ่งเหลาโอ้ยไม่ได้ first แต่ว่าได้ assist ก็ยังดี เชี่ยตัวมัน gank โหดอยู่นะ จริงๆไม่ต้องแฟดด้วยซ้ำอะกระโดดฮิฮิ ไอ้เหี้ยกูชอบ skill นี้แม่งมากเลยว่ะ แบบ ที่มันกระโดดกิ้งอย่างนี้เลยวะ กำแพงแดงด้วยผมไม่แน่ใจว่าทำไมกำแพงแดงน่าจะข้ามซ้ำไม่ได้ปะ เหี้ยแต่เจอคนหน้าเหมือนวะ หน้าเหมือนแล้วกลิ่นมันไม่ชอบอะดิ ไม่ชอบกลิ่นที่อะไรไม่ชอบขี้หน้าเอาหายตัวไม่ว่าแล้วเหรอวะ นี่ไงที่มันทีอุ้ย อุ้ยซิกแซก ไปละ bye bye ฮิฮิ อาบาชวอกิ้ง เฮ้ยตัวแม่งไอ้สัสดิจิตอล อ้าวโดนครั้งแรกก็เข้าเลย เอโซ จัดมันดิอ้าวอย่างงี้ตาย อย่างเงี้ย ไม่ได้หมายถึงกูเนี่ย เฮ้ย Talon เลือดโลอย่างนี้ ฮิฮิ ทำไมกูทำเสียงงี้ด้วยว่าตอนมันพุ่งอะฮะ เอ้าไอ้สัตว์มันไปทางนี้เหรอมันไปทางนู้นโอ้โหคนละทางเลยฮัลโหล อ้าวอ้าว อ้าวแล้วมาไงเอาฮีฮีไปแล้วกู อ้าวอาปาชวอกิ้งเลยงั้นต้องสวนแล้วปะวะต้องสวนแล้วเอาไอ้เหี้ยกูแฟดสวนด้วยดิเอ้าแล้วกูอ๋อ
ผมไม่ไหวแล้วพี่
ถ้าได้ first ผมว่าน่าจะฟื้นอยู่ตอนนี้กูแจกไป2ตัวแล้วอุ้ย อุ้ยนี่ไงอาปาชวอกิ้งไปทีแล้วก็ ulti แรป ที่ผมไม่แน่ใจ ulti การทำงานของมันเลยวะคือแบบมันจะพุ่งยัดศัตรูหรือว่าพุ่งหาตัวเองวะ บางทีก็พุ่งยัดศัตรูบางทีพุ่งหาตัวเองผมงงอุ้ยแต่ว่าเรียวน่ายัดสวยมากนี่ไงอาปาชวอกิ้งเลยเชี่ย ผมจำได้ว่าตัวนี้มันเป็นใน LPC มันมีท่าเต้นไมเคิลแจ็คสันที่มันรูดเป้าใช่ไหมนั่นแหละผมก็เลยเริ่มมันฮี่ตลอดมา ต้องฟื้นแหละไอ้เชี่ยได้ first อะคือแบบตอนนี้สกอร์ค่อนข้างจะ1 2 3ทุเรศว่ะ
Are you challenging me?
โอ้ย อ้าวอยู่คนเดียวอย่างนี้มันปราบเปรียบหัวใจแล้วเปล่าฮะอุ๊ อุ๊ ไปแล้ว ฮิฮิ เฮ้ยดิจิตอล เฮ้ย มึงเอาอีกสักรอบไหม ulti กูมาจนได้อะก็คือมึงจะอยู่ตรงนี้จนกู ulti มาอีกรอบใช่ไหมสัก3รอบก็ได้แต่ไม่ต้องละ2รอบก็พอ ไอ้เชี่ย โอ้ยไอ้ยาสวยแล้วอันติไม่มี ใจเย็นใจเย็นอาติ ฮิฮิโอ้ยติดกำแพงไม่ได้อาบัชวอกิง ดิจิตอล แล้วก็ปามีด อุ้ยอาหอกอยู่ข้างหน้า ฮิฮิรอเลย อ้าวติดเบ็ดจะดี โอ้ยไอ้เหี้ยเลือดไหลตายข้างล่างแพนที่พุทธกระโดดเอ้าเด้งกลับกำแพงเลย กำแพงทองนี่มันคือเหี้ยอะไรวะ
มึงไม่เคยดูเวลาเลยว่ากูทำการอะไรอยู่
อ้าว แม่สาวผมทอง โดนมะเนี่ย ซิกแซกกันหน่อย โอ้โห damage อาถอกขนาดเลยกูไม่รู้ว่ากูแรงหรือกูเบาด้วยซ้ำเมื่อกี้ อาถอกแม่งโอ้โห รับกี่ตัววะน่ะ ไอ้ นี่ไงเจอกูเอาไปชวอล์กกิ้งเข้าไป แซกกันหน่อยชิโอมีลมมะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยกูเป็นลมเลย เอ้ยฮีไปแล้วหนึ่งที โอ้ข้างหน้ามีเด็กตันกูรอดยังไงอะกูว่าไปชวอล์กกิ้งไม่ได้โอ้ไอ้เชี่ย เฮ้ยไม่เห็นนี่บอกเลยว่าจระเข้ดุแถวนี้ไอ้เชี่ยมาไงอะหายตัวไปแล้วตอนนี้อ้าวนี่ไงกูสวนหากูไม่เจอเอาหายตัวเหมือนกันนะฮารอนอ้าวหายเลยหายไปจากแมปเลยฮารอน เฮ้ย มึงไม่รอดหรอกไอตัวเดียวกัน กูไอ้หีผิดกำแพงไอสัตว์เอ้ยจะหนีไปไหนวะ แฟดพุ่งเหลาโอ้โหเท่จริงๆอ้าวแล้วที่อยากโดนปัดวอล์กกิ้งใช่ไหมฮะอย่างเงี้ย
แกทำร้ายเพื่อนฉัน
อุ้ยเฮียแรงอยู่หมายถึงมันก็แรงอยู่ ไอ้เฮียแล้วโอ้มาอีกแล้วอ่ะโอ้โหสามตัวซิกแซกอปาชวอล์กกิ้งไอ้เฮียโอ้โหทองทุกอย่างแล้วแต่นี้กูเอาจริงแล้วไม่พูดเล่น
อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสียมันเป็นอย่างนี้แหละ
นี่ไงพุ่งไปที สองทีก็ได้ เป็นไง ลาดแน่นอนค่อนข้างแม่นเรื่องนี้ เฮ้ย หายตัวไปแล้วโอ้ยแรงจู อ้าวอย่างนี้โดน เอาไปชั่วโมงจริง โอ้โหอันติไม่ต้อง ค่อนข้างเร็วอุ้ย มึงทำเพื่อนกูเจ็บเหรอนี่มึงจบนะฮารอน รอดมามังกรรอดมาเบ็ดมาเลยเดี๋ยวกูฮีเองฮีเอาฮีไม่ได้ เอ้ย อุ้ยเกือบแตก ไปไหนครับพี่ครับ มีเอลเดอร์ไง ไม่รอด เฮ้ย ไปแล้ว bye bye
Other body for the gutter.
เฮ้ยจังหวะนี้สวมวิญญาณแอสซินคริสเอ้ยไปหนึ่งอ้าวไปได้สองหายตัวไปไหนหายจาก map ไปละ bye bye อยู่นี่ พอชัวร์ ไอ้เหี้ยทำเป็นรู้ดี ไอ้สาด อ้าวอ้าวไปไหนครับอ้าว มีแฟดนะ พุ่งเหลา ปึ๊บ ไปแล้ว bye bye เฮ้ย เฮ้ย หายตัวไปแล้วตอนนี้หายตัวไปแล้ว เฮ้ย เฮียยังอยู่ ไปแล้ว ฮิ ดิจิตอล เอาไปชัวร์กิง bye bye
Enjoy the taste of steel.